ไปเที่ยววังเวียงแบบที่ว่าเอารถส่วนตัวไปให้ไปช่วงกลางวันนะคะ ช่วงเย็นช่วงค่ำไม่แนะนำให้ไป ก็คือทางก็ไม่ได้ว่าโหดขนาดนั้นเพราะว่าค่าทางด่วนมันขึ้นมาเมื่อเดือนที่แล้วนะตอนนี้ก็คือจะมีถ้ำนางฟ้าที่คนก็นิยมไปโหนสลิงกันก็เยอะโอ้โหแม่น้ำนี่น้ำนี่เป็นสีฟ้าเลยนะอาหารไม่แพงนะคะ ที่พักก็ถูกคุ้มก็คุ้มตอนนี้เงินบาทขึ้นขนาดนี้ไปเที่ยวกันเถอะ <laughs> สบายดี พบกับช่องเที่ยวไปไทยลาวค่ะ วันนี้หยกจะมาเล่าเกี่ยวกับการไปเที่ยววังเวียงแบบที่ว่าเอารถส่วนตัวไปเนาะจากฝั่งไทยข้ามไปเที่ยวประเทศลาว แล้วนำรถส่วนตัวข้ามไปเนี่ยเพราะว่ามีพี่ลูกเพจเราทักถามเข้ามาบอกว่าน้องหยกพี่จะเอารถส่วนตัวเนี่ยข้ามไปเที่ยวประเทศลาว เพราะว่ารอบนี้พี่ไม่ได้ไปรถไฟ พี่จะเอารถไปเที่ยวประเทศลาวเนี่ยพี่จะไปวังเวียงเนี่ยใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงนะคะ จากหน้าด่านไปที่วังเวียง ก็ประมาณ1ชั่วโมง 45 นาทีเนาะประมาณกะเอานะคะอันนี้คือหยกก็ไม่ได้วัดจาก GPS เท่าไหร่นะแต่ปกติหยกขับจากบ้านไปบ้านที่เวียงจันทร์ไปที่วังเวียงเนี่ย ชั่วโมงกับ 20 นาทีนะคะ ที่ขับรถไปมันประมาณ 70 กว่ากิโลนะคะ จากทางด่วนไปนะคะ ทางด่วนตอนนี้ก็คือไปง่ายมากๆ แล้วก็วิวข้างทางสวยไม่แพ้กับนั่งรถไฟเลยนะคะ ก็คือจะมีเข้าอุโมงค์รอบนึงนะคะ แล้วก็จะมีวิวข้างทางที่แบบสวยมากๆนะคะสำหรับเราจะเห็นพวกเมฆพวกหมอกลงกันแบบเต็มเลยถ้าช่วงที่ละไปช่วงที่ว่าฝนกำลังจะมาเนี่ยเมฆก็จะมาเต็มเลยนะคะ ข้างทาง แล้วก็ถ้าเรานำรถส่วนตัวไปเที่ยวเนี่ย เราสามารถไปเที่ยวตรงไหนได้บ้าง ไม่ว่าจะไปเมืองเฟืองก็ไปสะดวกสบายนะคะ ทางเมืองเฟืองแนะนำนะคะสำหรับใครที่จะนำรถส่วนตัวไปเที่ยวเมืองเฟือง ให้ไปช่วงกลางวันนะคะ ช่วงเย็นช่วงค่ำไม่แนะนำให้ไป เพราะว่าทางหนทางไม่มีไฟเนาะแล้วก็ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่พูดถึงว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีเท่าไหร่ทางขาดทางอะไรไหมไปได้ไหมก็คือไปได้รถเก๋งส่วนตัวก็ไปได้เพราะหยกไปก็ไปรถเก๋งนะคะ ก็คือทางก็ไม่ได้ว่าโหดขนาดนั้นก็จะมีทางที่ช่วงที่เขาทำก็ประมาณ 3-4 จุดนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า ระยะทางไกลกันมากประมาณจุดละ2กิโล3กิโลประมาณนี้นะคะ ก็คือทางก็โอเคใช้ได้อยู่ ไม่ถึงกับน่าเกลียดมากรถเก๋งไปได้สบายนะคะสำหรับเมืองเฟือง เพราะว่าเมืองเฟืองเนี่ยรถประจำทางก็มีอยู่แต่ว่ามีน้อยหยกก็ยังไม่รู้ว่า จุดที่รถประจำทางขึ้นอะไรยังไง เดี๋ยวไว้รอบหน้าหยกจะไปหามาให้ดูเนาะไปศึกษาดูก่อนเพราะว่าเราไม่เคยจ้างรถเข้าไป ว่าถ้ารถจ้างเข้าไปเนี่ยมันก็คือต้องรอรอบรอเวลาแหละมันก็จะเดินทางลำบากเพราะส่วนมากคนไปเที่ยวเมืองเฟืองส่วนมากจะเป็นรถส่วนตัวรถเหมานะคะ ที่ไปเที่ยวเพราะว่าถ้าไปเมืองเฟืองมาต้องค้างคืนถึงจะได้ทำกิจกรรมตอนเช้าได้นะคะแพเรือนแพริมน้ำก็สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วต่อจากเมืองเฟืองเนี่ยเราก็ขึ้นวังเวียงได้ ถ้าเรานำรถส่วนตัวไปเนี่ยเราจะไปง่ายนะคะ เพราะว่าทางด่วนเนี่ยมันสามารถแวะได้ทั้งเมืองเฟือง หรือจะไม่แวะเมืองเฟืองจะไปวังเวียงเลยก็ได้นะคะ ค่าทางด่วนรู้สึกว่ารถเก๋ง รถเก๋งรถครอบครัวเนี่ยไปถึงวังเวียงเนี่ยประมาณแสนกว่ากีบเนาะเพราะว่าค่าทางด่วนมันขึ้นมาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเพราะว่าเดือนก่อนหยกไปเมืองเฟือง ค่าทางด่วน 51,000 กีบ เดือนนี้80กว่าพันกีบนะ80,000กว่าพันกีบแล้วนะคะตอนนี้คือค่าทางด่วนมันขึ้นนะคะหลักๆแล้วถ้าไปเที่ยววังเวียงนะคะก็จะไปเที่ยวผาห้อมเนาะไปกินอาหารพื้นเมืองของลาวนะคะไปดูของป่าที่เขาจะมาขายจะเป็นตลาดเลยแต่ว่ารอบที่แล้วไม่ได้ถ่ายลงมาเนาะเพราะว่ามัวแต่เข้าตรงทุ่งนาผาห้อมเลยลืมของฝากของสัตว์ป่าเลยไม่ได้ขึ้นไปดูเลยปีก่อนนู้นไม่ปีก่อนนู้นหลายปีแล้วหยกไปที่ทุ่งนาผาห้อมเนาะแต่ว่าขึ้นไปดูร้านของฝากก็ซื้อนี่มาเห็ดหลินจือคือดอกใหญ่มากอะ <laughs> คือทุกวันนี้ยังอยู่เลยนะเห็ดหลินจือที่ซื้อมาจากทุ่งนาผาห้อมนะคะทุ่งนาผาห้อมก็จะมีทั้งที่พักเป็นร้านอาหารเราจะเข้าไปกินข้าวกินอะไรก็ได้แล้วแต่วันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าวันหยุด <laughs> วันหยุดเสาร์อาทิตย์คือไม่มีที่จอดรถเลยเพราะว่าตั้งแต่มีทางด่วนไปง่าย คนในเวียงจันทร์ก็คือวันหยุดก็ไปวังเวียงกันหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นถ้ำลมก็ไปนั่งกินข้าวนั่งแช่น้ำเล่นไปดูเขาพายเรือคายักกันก็ที่เขาไปปล่อยล่องน้ำกันก็สนุกดีนะคะแต่แนะนำถ้าไปก็ไปวันธรรมดาอย่าไปวันหยุดเลยไม่มีที่จะนั่งจริงๆเพราะรอบที่แล้วไปก็ไม่ได้นั่งเลยถ้ำลมเพราะว่าคนเยอะมากแต่ละจุดที่เราเข้าไปเที่ยวตรงที่ทางที่ไปยากๆคนก็ไม่ค่อยเข้าไปแต่คนจะไปอยู่ตรงถ้ำลมมาเยอะจะปาร์ตี้จะกินนู่นนี่นั่นกันตรงนั้นน่ะส่วนใหญ่จะเป็นอยู่ที่ถ้ำลมกันซะส่วนใหญ่เนาะตอนนี้ก็คือจะมีถ้ำนางฟ้าที่คนก็นิยมไปโหนสลิงกันก็เยอะโอ้โหแม่น้ำนี่น้ำนี่เป็นสีฟ้าเลยนะน้ำสวยมากแล้วก็เย็นเย็นทุกจุดน้ำนะคะไม่ว่าจะถ้ำนายฮ้อยเนาะบุรกูลก็จะมีหลายจุดเหมือนกันและก็น้ำที่ออกจากถ้ำจังไม่รู้ว่าปีนี้ถ้ำจังเขาปิดหรือเขาเปิดนะเพราะว่ารอบที่แล้วเราไปก็ไม่ได้ขึ้นเพราะว่าหยกเดินไม่ไหวก็เลยไม่ได้เข้าไปถ้ำจังรอบนี้สำหรับรถเก๋งเนี่ยเข้าไปได้อยู่แต่ว่าเราก็ต้องดูถ้ารถที่โหลดต่ำๆมากๆก็ไม่แนะนำให้เข้าไปเพราะว่าทางบางจุดก็คือถนนเขายังกำลังทำอยู่บางจุดมันก็จะไปยากนิดนึงเนาะสำหรับหยกไปเที่ยวที่แล้วก็คือไปรถตู้ วังเวียงนะคะสำหรับทริปวังเวียงเราไปรถตู้ก็รู้สึกว่ารถตู้ก็พาลุยได้หมดเลยนะ10 กว่าคนนะอยู่ในรถตู้ก็ไม่ได้จอดสักจุดเพราะว่าก็คือเขาก็รู้เส้นรู้ลายถนนแล้วมันก็เลยขี่ง่ายนิดนึงสำหรับคนที่ ไม่เคยไปอย่างเงี้ยก็ดูลายถนนเอาเนาะเพราะว่ารถเข้ารถออกก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าติดขัดอะไรก็ยังเดินทางได้อยู่นะคะแต่ละจุดก็คือถ้าวันธรรมดาคือชิลได้เลยเที่ยวสบายนะคะสำหรับวังเวียง สำหรับวังเวียงเราจะไปเช้าเย็นกลับก็ได้หรือว่าจะไปนอนค้างคืนก็ดีเนาะเพราะว่าที่พักของวังเวียงราคาไม่แพงแล้วก็ตกเย็นเดินกินโรตีเนาะร้านโรตีแล้วก็ถนนคนเดินตลาดมืดตอนกลางคืนก็มีของฝากของขายเยอะแยะเหมือนกันสำหรับวังเวียงนะคะวังเวียงก็สวยนะเหมือนเวลาเมืองกลางคืนวิวกลางคืนก็สวยเหมือนกันไปกินหมูกระทะดูบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าก็สวยดีนะคะตามโรงแรมแล้วก็ที่พักของวังเวียงรู้สึกจะเริ่มต้นที่ 500 กว่าบาทต่อห้อง 500 กว่าบาทนี้พักได้2คนถึง3คนนะห้องใหญ่เหมือนกันนะคะของวังเวียง อาหารไม่แพงนะคะที่พักก็ถูกคุ้มก็คุ้มตอนนี้เงินบาทขึ้นขนาดนี้ไปเที่ยวกันเถอะ <laughs> สำหรับใครที่ไปเที่ยวลาวตอนนี้คุ้มนะแต่แนะนำก่อนที่จะไปเที่ยวลาวให้แลกเงินกีบจากหน้าด่านติดกระเป๋าไปเลยนะคะอย่าไปใช้เงินบาทในลาวเพราะว่า ได้เรทต่ำไม่พอเพราะว่าเขาก็กลัวขาดทุนแหละเขาก็ต้องคิดเรทต่ำไปก่อนเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันจะขึ้นจะลงเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องรับเขารับไหมเขาก็รับแหละแต่เขาจะตีเราต่ำมากเลยนะแต่ถ้าเราอยากได้เงินที่ว่าไม่ขาดทุนเยอะให้แลกเลยแลกที่หน้าด่านเลยนะคะก่อนที่จะข้ามไปเที่ยวลาวสำคัญมากๆนะคะกับเงินกีบแลกไปเลยเพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาก็ตีว่าตัดปัญหาถ้า คิดเรทต่ำให้ลูกค้าลูกค้าก็ไม่พอใจใช่ไหมคะเขาก็เลยตัดปัญหาว่าไม่รับบาทเลยเขาก็จะรับเงินกีบอย่างนั้นไปเลยนะคะก็คือถ้าเราจะให้คุ้มๆก็คือแลกไปเลยแลกเกินไปก็ได้เพราะว่าขากลับถ้าเราเงินกีบยังเหลือเราสามารถเอากีบไปแลกเอาบาทหน้าด่านตรงที่เราแลกตอนขาเข้าได้ก่อนที่เราจะกลับไทยเนาะเพราะว่าติเกินไว้ดีกว่าขาดนะคะเพราะว่าเวลาขาดทีจ่ายค่าทางด่วนทีก็ลำบากนะเพราะว่าหยกเองอะไปเมืองเฟืองเราใช้ผ่านแอปมือถือไงเพราะว่าของหยกมีแอปธนาคารลาวเนาะ สแกนไม่ได้นะคะจ่ายเงินสดได้อย่างเดียวเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องไปแลกเงินกีบหยกขอแลกที่เมืองเฟืองอะตู้แลกเงินเลยนะเขาเห็นรถเราทะเบียนไทยเลย ตอนนั้นหยกไปรู้สึกว่าเรทมัน1,000อ่ะ450,000 กีบเขาคิดหยกอ่ะ350,000ต่อ1,000 บาทอ่ะคือหายไป100,000เลยนะเขาเห็นแค่ทะเบียนรถไทยอ่ะแต่เราอ่ะคือคนลาวไงเรารู้เราก็เลยเอาแลกแค่พอค่าทางด่วนแค่นั้นพอเพราะว่าทางด่วนเขาจะรับเป็นเงินกีบเท่านั้นนะคะเขาจะไม่รับเงินบาทเลยนะคะสำหรับใครที่ไปเที่ยวขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะไม่เข้าใจตรงส่วนไหนจะให้เราช่วยเหลือก็ทักกันได้นะคะที่เพจเที่ยวไปไทยลาวค่ะยินดีให้ความช่วยเหลือนะคะสำหรับลูกเพจเราที่ไปเที่ยวประเทศลาวนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ